กลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดีช่วงนี้ควรจะถอยห่างไปก่อนไหมหรือจะอาศัยเป็นจังหวะเป็นโอกาสในการเข้าสะสมได้
ผมคิดว่าณจุดนี้เนี่ยนะครับยังไงเราก็คงต้องใช้เทคนิคเข้ามาช่วยตามแนวรับต่างๆเนี่ยนะครับโดยที่เราไม่ต้องรีบร้อนมากต้องหุ้นดีๆอาจจะต้องกลยุทธ์ตอนนี้อาจจะต้องไปอยู่กับหุ้นที่มัน
อืม
แข็งแรงแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะมีดีเวเดนให้กับเราเพื่อหลบภัยไว้ก่อน
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เมื่อกี้พูดถึง GULF นะครับพวกนี้ก็ถือว่าดีนะครับกลุ่มปตท.กลุ่มแบงก์
ครับ อืม
นะครับต้องเข้าไปหลบในกลุ่มพวกนี้ไว้ก่อนนะครับหรือเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่ ได้ผลดีกับการที่ดอกเบี้ยลงบาทแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็น MTC สวัสด์
อืม ครับ ครับ
กลุ่มไฟแนนซ์พวกนี้ นะครับกลยุทธ์คงเป็นอย่างนั้นแต่เป็นจังหวะที่เราจะเลือกหาจังหวะเข้าซื้อได้เพราะตลาดมันก็คงยังไม่ได้ไปไหนหวือหวานะครับฉะนั้นเนี่ยขอให้นักลงทุน
อืม อืม
ตั้งรับตามแนวรับไม่ได้หุ้นวันนี้ไม่เป็นไรครับเรารอได้แล้วเราเกี่ยงราคาได้ตรงนี้น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าถ้าถือไปในระดับหุ้นตรงนี้นะครับ 1,200 กว่าๆเนี่ยโอกาสที่ ระยะประมาณระยะยาวเนี่ยนะครับโอกาสที่จะได้กำไรได้ผลตอบแทนที่ดีเนี่ยมีมากครับ
นอกเหนือจากเรื่องของกนง.ที่จะเกิดขึ้นในวันพุธหน้าเนี่ยนะฮะมันมีประเด็นอื่นๆไหมสำหรับตลาดหุ้นไทย ที่จะมีประเด็นและมีนัยยะต่อการลงทุนได้บ้าง มีไหมฮะพี่กัน
ก็ ผมคิดว่าประเด็นที่จะทำคือหมายถึงว่าทำให้ขึ้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยคือกลัวว่าความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงทางด้านของ
ไม่เห็น
ทางด้าน ชายแดนกัมพูชา
อือหือ ครับ
ทรัมป์จะคุยกับภาษีกับเราว่าอะไร
อืมอ๋อ
นะครับก็ยังแล้วการเยียวยาที่หาดใหญ่จะเป็นยังไงเนี่ยสิ่งที่ต้องตามโดยเฉพาะประเด็นของภาษี
ครับ อืมอืมอืม
อืมอืม
ครับ
อันนี้คือต้องไอ้เรื่องที่จะขึ้นนี่ยังมองไม่ออกเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฟดลดดอกเบี้ยขนาดนี้กนง.แนวโน้มที่จะลงดอกเบี้ยนี่มันดีกับหุ้นมากๆครับ